สวัสดีปีใหม่เช้าวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ทำตามฝันให้สำเร็จลุล่วงกันทุกคน ส่วนผมกำลังเดินตามความฝันของตัวเองในการกลับบ้าน อาจจะเหนื่อยน้อย <coughs> แต่มันก็น่าจะภูมิใจถ้าเราทำมันสำเร็จได้ด้วยตัวเอง โดยที่ลงมือลงแรงทุกอย่างด้วยตัวเองนี่ แล้วผมจะจ้างทำผมก็จ้างได้เหมือนกัน แต่ผมอยากทำตัวเอง มันจะได้ทุกอย่างถ้าเราทำเองทำเป็นหมด เวลาเราอยากให้ใครทำให้เงี้ย เราจะอธิบายเขาได้ว่ามันต้องทำยังไง เหมือนชีวิตการทำงานนะครับ คือผมเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ย ผมก็ต้องทำทุกอย่างให้เป็น ทำทุกอย่างที่ลูกน้องต้องทำให้เป็น มันจะได้ต่อยอดแล้วก็สั่งสอนลูกน้องให้ทำตามที่เราบอกได้ ว่าการเลี้ยงวัวก็ไม่ต่างกัน คือเราต้องบริหารจัดการ เบื้องต้นให้เป็นก่อน วางแผนเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ เตรียมระบบให้เรียบร้อย แล้วค่อยต่อยอดให้คนอื่นดูแลสานต่ออย่างนี้ ส่วนผมก็คง <coughs> ทำงานโรงงานอีกสักพัก จนกว่าผลผลิตออกมามันจะสามารถเลี้ยงตัวมันเองได้ ผมก็จะกลับมาอยู่บ้านดูแลพ่อ ส่วนแม่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน เหตุผลที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คือพ่อกับแม่แก่แล้ว ว่าจะกลับมาดูแลอย่างเงี้ย แต่มันก็ช้าไปสำหรับแม่ คือแม่เสียชีวิตก่อน ตอนอายุเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ตอนนี้เหลือแต่พ่อแล้วก็ผม ตอนนี้ก็พยายามเร่งทุกอย่างให้มันลงตัว ก็ <coughs> จะรีบดำเนินการแล้วก็หาวัวเข้าแล้วก็รีบกลับมาอยู่บ้าน สานฝันต่อที่บ้าน ทุกคนต้องกลับบ้านหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ที่โรงงานตลอดชีวิต จะกลับช้ากลับเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างของแต่ละคน ส่วนผมการทำงานก็ไม่ติดขัดอะไรก็มีความสุขดี แต่มันก็มีเหตุจำเป็นที่เราต้องกลับบ้านมาดูแลพ่อแม่ ทุกคนต้องกลับบ้านมาดูแลพ่อแม่ ถ้ามีพี่น้องหลายคนก็จะดีหน่อย สามารถดูแลช่วยกันได้ ส่วนผมหลักๆคือผมคนเดียว มันก็ต้องเหนื่อยหน่อย กลับบ้านทุกสัปดาห์อย่างงี้ ชลบุรีร้อยเอ็ดอย่างงี้ ค่าน้ำมันเดือนเดือนหนึ่งก็ปาเข้าไป เจ็ดแปดพัน ก็ไม่เป็นไรครับ ทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบก็มันก็ไม่เสียหายอะไร เอาวันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ ชาวเพื่อนๆ ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันทุกคน ก็ให้ประสบความสำเร็จกับอาชีพที่ทำ ที่ ที่คนที่กำลังทำก็พยายามวางแผนให้ดี ผมก็วางแผนมาเป็นปีแล้วแหละ กว่าจะมาถึงจุดนี้ ก็เริ่มคิดตั้งแต่มกราคมปีที่แล้ว ว่าจะหาอะไรทำที่บ้าน เมษาก็เริ่มถมที่ดินตรงนี้ ถมที่ดินบริเวณนี้ น่าจะไร่นิดๆ เมษาก็เริ่มถมที่แล้วก็สั่งพันธุ์หญ้ามาปลูก ปลูกสำหรับเอาท่อนพันธุ์ สั่งมาห้าหกร้อยบาท ตอนนี้ก็ขยาย น่าจะปลูกได้ประมาณรวมหมดแล้วก็ประมาณเกือบสามไร่แล้วแหละ ก็ถือว่าลดรายจ่ายไปได้เยอะพอสมควร นะครับ ถ้าเราอันไหนที่มันใช้เวลานานเงี้ย เราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ คิดไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ไม่ต้องไปซื้อทั้งหมด ซื้อทั้งหมดมันก็ซื้อได้ครับ แต่ว่ามันเปลือง อันไหนที่พอประหยัดได้ก็ประหยัด ส่วนระบบไฟระบบอะไรทั้งหมดเนี่ยของครอบครัวผมคือผมดำเนินการเอง ไม่ต้องจ้างช่าง ทุกอย่าง ผมทำเอง รวมทั้งตัวนี้ด้วย รวมทั้งตัวนี้ก็ช่วยช่างทำ ก็พยายามทำเอง เราเงินทุนเราไม่เยอะ อันไหนที่ทำเองได้เราก็ทำ อันไหนที่ทำเองไม่ได้อย่างนี้เหนือบ่ากว่าแรงจริงก็จะจ้างเขา ส่วนอย่างอื่นก็ค่อยพัฒนากันต่อไป อันไหนที่ไม่ดี อันไหนที่ค่อยปรับแก้ตอนเลี้ยงวัวเงี้ย ค่อยปรับแก้กันต่อไป ส่วนอันนี้ก็เบื้องต้นก็เหลือแต่บ่อน้ำสำหรับวัวกิน คือตอนนี้ร้านค้าวัสดุก่อสร้างปิด ก็ผิดแผนไปหน่อยนึง ไม่ได้ซื้อไว้ แต่หลังคาก็จะทำพรุ่งนี้ วันนี้จะหยุดพักสักหน่อย แต่หลังคาตัวสำหรับวัวกินน้ำเงี้ยก็จะทำพรุ่งนี้ให้เสร็จ ให้เหลือแต่งานปูน เดี๋ยวให้พี่ชายที่อยู่ที่บ้านทำให้ โอเคครับ วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน สวัสดีครับ